สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะพามาเที่ยวร้านคาเฟ่กาแฟสไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ ชื่อร้าน Momiji Specialty Coffee นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บางแสนชลบุรีนี่เองค่ะ ด้านหน้าร้านก็จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาขนมของที่ร้านนะคะ ก็จะเน้นไปทางสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สำหรับพิกัดที่ตั้งของร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนข้าวหลามนะคะ ตรงช่วงขาเข้ากรุงเทพนะคะ ก่อนถึงปั๊มปตท.เนี่ยก็จะอยู่ติดกับร้านร้อยลีลาของฝากนะคะ ซึ่งเวลาเปิดปิดของที่ร้านที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสจะเปิดในเวลา 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดประมาณช่วง 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่งนะคะ ซึ่งเวลาการเปิดปิดร้านเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดให้ดีใครขับรถทางไกลจากกรุงเทพไปเนี่ยก็โทรเช็คที่ร้านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณทิ้งเบอร์โทรของที่ร้านไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศด้านนอกร้านกันเลยนะคะสำหรับร้านแห่งนี้เนี่ยเขาจะแบ่งโซนกันไว้ 3 โซนนะคะสำหรับสายชิลที่รักการถ่ายรูปโดยเฉพาะจะต้องชอบแน่เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคาเฟ่ที่สไตล์ ญี่ปุ่นเลยนะคะ feel ก็จะเหมือนเราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆ การตกแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยจะมีต้นไม้เยอะนะคะ ระหว่างทางเดินกลางวันเนี่ยอาจจะร้อนนะคะ ก็จะมีการเปิดสปริงเกอร์น้ำละอองเล็กๆ เพื่อดูแลต้นไม้ตามระยะทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูมุมถ่ายรูปด้านในอีก 2 จุดนะคะ ที่เป็นจุดเช็คอินที่ใครๆมาแล้วต้องมาถ่ายรูปที่ร้านแห่งนี้ค่ะ ใครเห็นแล้วก็จะจำได้นะคะว่าเป็นมุมร้านถ่ายรูปของร้านนี้นะคะ จุดแรกก็จะเป็นจุดมุมสะพานแดงแห่งนี้เลยนะคะ พี่วรรณกับเพื่อนๆเดินทางมาถึงแล้วก็ไม่ลืมที่จะเช็คอินนะคะ คราวนี้เดินเข้าไปดูจุดถ่ายรูปเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายเหมือนกันนะคะ มุมนี้ถ่ายไปแล้วสวยมากเลยนะคะ ถ่ายออกมาก็จะได้ feel อยู่ในสวนของญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นมุมที่ถ่ายมาแล้วก็ดูเป็นมิติดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้มีโอกาสไปเที่ยวแล้ว ก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากกันให้ดูกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนเลยค่ะ